คนตกทุกคนเอ้ยเนาะกาบทักทายสบายดีแหละสวัสดีเด้อเบอร์ทุกคนสวัสดีคือเก่าทุกคนตอนนี้เฮากะกำลังผ่าเอืยไปหงมอเนาะ แต่เช้านี้ก็ว่าไปห้องมอเซโปนทุกคนแต่ว่าฝนตกเนาะไปบ่ได้ซัมฮะออกจากบ้านกับบได้นะก็เลยไปห้องมออันบะดงนี่แหละเนาะพอว่าไปเซปนบ่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้กะ2่องงคร่งแล้วทุกคนเอไปไปสิโปนกับ่ฮอดไซแ้วเพราะว่ามันคัมแล้ว,ว,ลวนึ่งมากับฝนตกแบบว่าตกตลอดนะตอนนี้ฮากำลัง่าเอื่อยอยู่เนาะ พาไปทุกคนไปทางมอแรเราว่าแต่เช้านี่กับแบบว่าฝนตกนะเนาะเลยออกจากบ้านบได้นะแต่ว่าตอนนี้กับแบบว่าตกค่อยแต่ย,ยามันแหละทุกคนไปเห็นแหละเนาะเพราะว่าเราเจ็บอิลี่นะเราบอกทนบด้แหละมันปวดอิลี่นะเลยพากันไปในฮาการชสิพาทุกคนไปเบิ่งในบรรยากาศในการเดินทางของฮาเนาะทุกคนว่ามันลำบากสําไล่เนาะ บรรยากาศทุกคนเลยไปกับลานเนาะลานกับรถทุกคนเลยเนาะอัดซามไปน่แหละกับเอือยผู้เจ็บน,นันแหละเนาะผัวเอือยกายยูเฮือนเนาะเพราะว่าขับรถบูเป็นทุกคนเลยอันนี้รถกายยืมรถเฮาแหละไปเนาะทุกคนเพราะว่าเข้าเจ้ากาแบบว่าทุกอยางเนี่ยบูมีรถยืมรถเฮาไปทุกคนแหละกายเฮากไปนำเนาะเพราะว่าเอือยเราคอให้เฮาไปนำ เพราะว่าเอื้อยเราบูฮูภาษาเนาะนี่เบิ่งบรรยากาศทุกคนเอ้ยนี่จักสิฮอดใส่แล้วแบบนี้นะกำลังสิเกี้ยมไปแหละวบบนี้แต่ว่าเสื้อกันพ่นกับบูมี่เจอเอาแกเจาะประมดองว่าชื่อเสื่อเสื้อกันพ่นดีเท่อนาตานี่ทุกคนแต่ว่าบูมีเนาะหมดแล้วแลีวเฮาก็สิไปก่อนทุกคนเดี๋ยวเฮาสิ ให้ทุกคนได้เบ่งเนาะบรรยากาศในการเดินทางของเฮาปัดสามไปเลยไปตาคน นี่เลยลำบากเส้นทางคนเลยบังอะนอนแชงนอแงดจ้าเฮ้าได้หมาด สองบอลแล้วที่ว่ามีขีตมดูคนเลยเอาหน่าย่านอิลี นลายแท้หวยนะจักรไตรหวยตามแต่หวยนี่แหละทุกคนเอ้ยหวยลายลีนเนาะใส่เลยสิบหวยบอกคาบันนี้นะสิบหวยสิบเอ็ดบอกไล่ดีนะหวยตรงนี้เนาะอ๋อ บ yeah, ่ไ no ด <c ười> ้แล <c ười> ้วโรงแรมทุกคนยานบ่ได้ฮะบนปัดเหรอไปเลยไปเลยโอ้ยทุกคนเอ้ยปบ่ามอยเกี่ยเนียโอ๊ยว้าวว้าบกำกูกำกูไหนอันนั้นอ้าวมันเดือ เละเนี่ยมันเนาะเบิ่งัถอดเกิบเลยทุกคนเอ้ยบ่ได้แหละน้ำมันแหงโคตรบิ่งหาน้ำทุกคนศกเกิบเกิดแล้วกัน ฮอดน,นี้เลยฮะโอ้แต่ว่าตกหนักนี่บรอดและเชนทางนี่ค่ะเน่ใช้งาออแต่มนัาก็ลอยรีเลยคะลงๆเอา

นี่เกือบเฮาไซบ่ได้แล้วทุกคนน่ะอ้อฝนก็ตกเบิ่งหาน้ําลายอีทุกคนโอ้ยเบิ่งโอ้ยไฟป๊าสลายเบิ่งคนความลําบากน่ะอูย ฝนกะตกมนักได้ตอนนี้ได้ดูสิเอาเลยยังอีกสองห่วยเนาะที่ว่ายังชี้ามไปนี่ทุกคนกายแล้วชีหาวห่วยแล้วเนาะยังอีกสองห่วย đây đang lấp đấy đây, không? trời ơi, trời ơi, trời ơi, mình mưa luôn. หาก,กินกระโได้สำคนตกมัน บอกกาโลแล้บอกเออตูอ้ชมน้ำมันลายล,ายลีทุกคนเอ,อ้ยกลัวตะยากนะกลัวตะยากนะเอามันจะไปล่มลุ่มมันเลย เราเทือเกเขมเฮาแน่ทุกคนเออเกขมเฮาในจกักรีเทือกหันยังเนาะปะปะอยู่เฮือนแล้วเด้วยลาวหันแบบลาวก็เป็นหลากบ,บ่สบายน่เนาะเข่าก็บ่ได้กินบ่มี่แห้งเบิ่งน้ำทุกคนลายลีบ่ฮู้ว่าตอนกลับมันสิเป็นจังได๋ทุกคนเอ,อ้ยเนาะนี่ตอนไปซทำนี้แล้ย <laughs> จนคนลุกเลยค่ะเบ่างานำลายลีเ <sighs> นี่ยใะ,นะหอบดแล้วนี่มมบ่มีบดแล้วทุกคนเลยอันนี้เป็นห้วยชุดไทยเนาะที่เราทำไปค่ะบู๊ว่าขามือชิเป็นจังไงทุกคน แกเดาเรียบร้อยฮอร์ดมันโดนง่งแล้วทุกคนเนาะไอ่นะวัวตัวนี้น่ะถ้าว่าเบิ่งอะเขาเจ้าเห็ดแพรทุกคนเลยาว่าน้ำตัวนี้มันขึ้นนะโอ้ยรถจักไปโบได้ชำเนาะรถจักหรือว่ารถใหญ่อะไรทุกคนต้องได้ใส่แพรอะไรเนาะแพรไม้อะไรเขาเห็ด,หดนะทุกคนเลยเนาะฮอดเรียบร้อย หอดเรียบร้อยแล้วหอดบัดดงแล้วทุกคนเลยต่ตอนนี้หากขาี้พาเลยเข้าห้องหมอทุกคนเพราะว่าในห้องมอนี่ขเขาจะว่าให้ห่าถ่ายคลิปเนาะเดี๋ยวห่าสิปิดก่อนตอน,นี้ก็เข้าห้องหมอเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนกําลังสีพากันเมื่อแหละแบบนี้เนาะโบว่าชิเป็นจังไดทุกคนเส้นทางเ่าชิเมื่อนอี่แหะเดี๋ยวหอดเฮือนแลยให้ห่าชีอธิบายให้ทุกคนฟังเนาะทุกคนว่าเหอ่อ มาเขาหงมอเราเธอนี้นะเราเป็นอีกอย่างทุกคนเลยแต่ว่าตอนนี้เขาเผาไปเผามาเนาะเพราะว่าเส้นทางมันลำบากแน่ทุกคนเ้ยทุกคนเลยพากันแหละวันนี้นะพากลับได้นี่ทุกคนเลยเนาะุกน เดินบังคนเลยสองคน喏นี่นะโอ้ยี้ยางก็นยังไม่ได้หลยเกินขายากขี้นายอันนัทุกคนเ้ยราเราวชิมือเลนาะแต่ว่าู้เดียวลาวนะวันนี้เราเห็นชุดฟอยมาเลยเราก็กะมาทุกคน แบบว่าเราซุกรถบ่ได้เนาะเพราะว่าเรามีลูกน้อยสอัมบะน้ำลายลี ลายห่วยทุกคนเอ้ยว่าจะได้หอดเฮือนนะรถลาวสะัตตัดบ่ได้แล้วทุกคนเอ้ยเนาะเพราะว่ามันลงห่วยมันบ่ติดเลยตะบนเรือลาวใหตุตะบนเรือใส่เออไกลแล้วไกลแล้ว ไอ้นบบพันหวเธอเดียวนี่แหละทุกคนเลยห้ว,นห,วหนึ่งนี่แหละชาว่าผ่านอีกชองสามหวัวนะจักสาำใดละคำยุ่งหอดเหอน <laughs> เราได้แล oh ้วทุกคนเนาะแต่แต่ว่าเอาไปก่อนละทุกคนเพราะว่าเออเราบสบายเนาะมาเส้นทางกะลำบากแน่ห่วยจักทถได้ห่วยเนาะถ้าว่าผ่านห่วยตัวนี้ได้กะห่วยตัวหน้าอีกเนาะเพราะว่ามีลายห่วยทุกคนคนบูมเนว่าแต่ห่วยเดียวนี่นะเออทุกคนเน้ย เาหอดเฮือดน,นะเนาะทีเ่มหอยแล้วเขาจกวดนะเนาะแต่ว่ามันเป็นภาษาเวียดเขาอ่านบอกทุกคนเลยเขาจะบอกเราวิธีกินยาเนานเปปะ I อ m เ้น่ออรอองรม,องอามาปั้นกี่ตะบมานายเจอรืตะบท่ไมเจ้าเอ๋ยรื้ตะบิเอยนายองรมอมจะดอมอกหวย บเนยอะไรบาไหมวันี้ยวยงเนียเวันนี้ค่ะั้งเจหนอท่อกอันยาทนี่นะชางอันเรากวดไอโก้เนาะกวดไอโกแล้วก็สักยานะแล้วขาเจ้าหายานะเบิดอันสามแสนสามแสนหกสิบพะ แต่ยาฮะหอดเฮือนเป็นทีเหียมหอยแล้วทุกคนเนาะแต่ว่าเส้นทางก็คือทุกคนเห็นนั่นแหละสู้ชีวิตเนาะเพราะว่าจําเป็นแต่ว่าคือเอื่อยเราบอสบายนะถ้าว่าบรไปกับบได้ทุกคนเลยเนาะเราแบบเมื่อยทนแล้วอยากหายอยากเศร้าเราอก็เลยพากันไปนะสู้เส้นทางลําบาก แต่กะยังดีทุกคนเลยทีว่าเห่าไปได้เนาะเขาไปได้เห่าคามได้นะจนหอดหงมอะนะเนาะหอดหงมอเหากาบ่ได้ทายคลิปทุกคนเลยเพราะว่าเขาเจา้าให้เห่าทายคลิปเนาะเหาเลยบ่ทายทุกคนเลยม่แต่ว่าเราเป็นตามทีว่าหมอกวดอะนะเราเป็นอักเสบมดลูกเนาะอักเสบมดลูกระกะแบบว่าเป็นนิว่วเป็นนิว่วแบบว่าเปื้อนๆนะนะเนาะ บแบบว่าเหาบบอยู่ในเขตชนบทน,นะกินน้ากับโบเมนบริกินน้าสะอาดเนาะทุกคนกินน้าธรรมชาตินี่แหละเนาะมันเห็ดแห้มันเป็นนิวมักไหลงังนิวเปื้อเปื้อนนั่นแหละใอเขาเจ้ากับสักยาเนาะสักยาแล้วกะวางยาเฮากับโบมีเงินที่ว่าช่วยเหล่าทุกคนเอเฮามีแต่ว่าเราเราให้ช่วยเนาะเราให้ช่วยพาไปหงหมอนะแบบว่าเราบรโคภาษา ภาษาลาวเนาะให้เฮาไปนาเฮาก็เลยไปอะไรทุกคนเลยเนาะพี่น้องกันก็นกนต้องช่วยเหลือกันเนาะทุกคนบริช่วยแบบว่าเงินเนาะเพราะว่าเฮากา่มีเงินคือกันทุกคนมีแต่ว่านำจิตนำใจเฮานี่แหละเนาะหเหงอแหงเฮานี่แหละเนาะพาไปใส่เฮาก็ไปนำเนาะแล้วเอากะสิปิดคลิปก่อนทุกคนเหิวข้าสิกินเข้า ขอขอบคุณเด้อที่กดติดตามนะครับสงผากกดไลค์กดแส์เพื่อเป็นกำลังใจให้แนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นีลาไปก่อนสวัสดีเด้อทุกคนไปก่อนกินข้าวก่อนหิวข้าวแล้ว